สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมรู้แล้วจัดกิจกรรมวันไหน อาทิตย์หน้านี้ครับ แจกแน่นอนปีก
อืม ปีกอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปให้ดู เน็ตแหลกรอก่อน <coughs> โอ้ยแหลก นี่ครับปีกนี้
อืมเท่น่าดูเลย
บินได้แล้วดม
ปีกนี้บินได้ปีกนี้ก็อาวุธครับ อาวุธเฮ้ยแหวนก็ดีเออ
มีสำหรับที่หนึ่งจะได้อะไรครับ
ได้ปี
ที่สอง
ได้ปีก่อนดีที่หนึ่งได้ปีกับแหวนเนี่ยครับแหวนหมื่นแปดไหนวะหาก่อนนี่ครับ
แล้วที่สองจะได้เท่าไหร่
ที่หนึ่งแจกไมโครโมด แล้วก็จะได้เชแท็กอีกปืนหนึ่งไป
แล้วก็ที่สองอ่ะ
ที่สองก็จะได้เชแท็ก ตัวละคร เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเลือกก่อนดิ
ถ้าใครเปิดมาเจอคลิปนี้ก็สามารถร่วมเล่นกิจกรรมได้นะครับ
นี่ครับตัวละครนี้นะครับสี่พัน
ใครเปิดมาเจอกิจกรรมนี้สามารถลงเล่นได้นะครับ
แถมแถมไอเทมให้หนึ่งอันครับ
อืมที่สามมีไหม
แหวน
ที่ที่สามมีไหม
ฮะ ที่สามก็มีที่สามให้นี่เลย ตัวละคร
อืม
ไอเทม
ที่สามต้องให้เยอะ
ที่สามให้แต่ไอเทมแหวนกับตัวละครตัวนี้ครับเดี๋ยวให้ดู
อืม โอเค
อืมสไปเดอร์แมนเนี่ยเนี่ย
สไปเดอร์แมนครับ
ที่สามนะนี่สามรอบที่สาม
อืม
ของน้ำหนักว่าที่สามนี้เว้ยพี่ดม
ได้ดูดิถูกเลยนะ
อ่า
ยี่สิบ ไม่เข้าจะเสียงอีก
อืม
มา
ไปไปวางได้วางระเบิดวางระเบิดเตินครับ
เดี๋ยวตามเพื่อนไปก่อน
กิจกรรมจะเริ่มในอาทิตย์หน้าวันที่เท่าไหร่อะ
เพื่อนไปห้องแชทเหรอวะ <coughs> วันเสาร์มั้ง
เห็นไหม
เป็นวันเสาร์นะครับ
เพื่อนกูอยู่ไหนวะเดี๋ยวป้าป้า